ครับ ก็กราบสวัสดีกันนะครับกับท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าคือเก่านะครับ สวัสดีกันในตอนสายๆนะครับ เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับมื้อนี้ พอดีติดธุระนะครับ ก็เลยเพิ่งได้ออกมาสวนนะครับ ก็ เป็นมื้อที่อากาศแจ่มใสนะครับ นี่ครับ แดดแจ่มเลยครับ หลังจากพายุเข้าหลายวันเนาะครับ เป็นอาทิตย์เนาะครับ ที่บ่เห็นแสงแดดนะครับฝนก็ตกทุกวันนะครับ ฝนตกมาชื่นแฉะทุกวันเนาะครับ ก็บ่ได้เข้าสวนเนาะครับหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนาะครับได้ตัดหญ้าตัดก็ยังบ่เสร็จเนาะครับเพราะว่าฝนตกทุกวันเนาะครับ ก็เลยหยุดการตัดไว้เนาะก่อนเนาะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะครับที่ว่า ตัด หญ้าระยะเวลาช่วงใดเนาะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสูงสุดเนาะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการ วิธีเนาะครับวิธีการ จัดการกับหญ้าในสวนเนาะครับ เพื่อให้ไปเกิดประโยชน์สูงสุด เนาะครับ หลังจากที่เราตัดออกแล้วเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนเล็กๆน้ำกันเนาะครับสวนเป็นสวนมะม่วงกับสวนกล้วย ปลูกแบบกึ่งธรรมชาติเนาะครับบ่ได้ ดูแลอิหยังมากมายเนาะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รดน้ำเนาะครับปลูกแบบตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวก็ ไปเบิ่ง น้ำกันครับกับวิธีการจัดการหญ้าของเฮาเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ออกมาสายแน่เนาะครับนี่แดดแจ่มเลยเนาะครับ นี่ก็สวน ฝรั่งของเฮาเนาะครับนี่ก็ เก็บเกือบจะหมดรุ่นแล้วเนาะครับ แถวนี้สิบต้นเนาะครับก็ พอมีรายได้เข้ามา บ้างเนาะครับ สำหรับการเฮ็ดเกษตรนะครับ กินบ่ทันเนาะครับก็ต้องได้เก็บไปขายเนาะครับเก็บทุกวันครับช่วงนี้เก็บทุกวัน วันละสองสามสี่ห้าโลเนาะครับ เก็บเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สวน โอ้ครับหลังจากตัดหญ้าไปแล้วเนาะครับ แถวนี้จะเป็น ข่าเนาะครับก็เพิ่งปลูกไว้ก็ได้สับหนอขายอยู่ เรื่อยๆเนาะครับ ของแถมเนาะครับกับต้นกล้วยนะครับนี่ เห็นต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะครับข่า เป็นข่า บ้านเฮาธรรมดาเนาะครับข่าใหญ่ พันธุ์พื้นบ้านเฮาเนาะครับ ครับไปนู่นครับเป็นข่ากับกล้วยเนาะครับ ครับกล้วยก็จะ อีกสองสามวันก็ได้พ่อตัดไปกินแล้วนะครับ กลับมาเบิ่งสวนเนาะครับ ที่เฮาได้ตัดหญ้าไว้แล้วเนาะครับ ครับกล้วยก็ออกเครือ เยอะครับ สภาพสวนเนาะครับ กล้วยก็กำลัง แท่งปีออกเครือ เยอะนะครับปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงมะม่วงซื้อๆนะครับบ่ได้หวังผล เชิงธุรกิจอิหยังมากมายนะครับนี่ครับต้นมะม่วงที่เสียบ เพิ่งจะติดนี่ เพิ่งจะได้อายุว่าถึงเดือนนะครับนี่เนาะครับ การเสียบ เปลี่ยนยอดมะม่วงให้เป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ ต้นกล้วยก็จะออกเครือนะครับ ครับหลังจากที่เราตัดหญ้าเสร็จนะครับ เราก็จะมีการ เอามาถมที่โค่นนะครับ โค่นต้นไม้ผลของเราเนาะครับ อย่าเผาเนาะครับอย่าเผา อย่าเผาอย่าเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ เราพยายาม กวาดเนาะครับ หรือเกียร์นะครับมา ผมถมที่โค่นต้นไม้ผลของเขานะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกนะครับ เพราะว่าประโยชน์ของเขาก็คือหนึ่งนะครับ เขาจะช่วย ป้องกันหญ้านะครับรอบโค่นนะครับรอบโค่นต้นไม้ผลของเขานะครับ บ่ให้เกิด หญ้านะครับ ไม่แย่งอาหาร ของต้นไม้เฮาเนาะครับ ครับเป็นสวนเล็กๆเนาะครับ ก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอยู่นี่ก็เจ็ดสิบต้นเนาะครับอายุ สามปีบ้างหนึ่งปีบ้างสองปีบ้างนะครับ กลับมาที่เรื่องหญ้านะครับก็จะ ประโยชน์อย่างที่สองนะครับหลังจากเข้าคุ้มไปแล้วนาแล้งนี่เนาะครับ นาแล้งที่บ่มีฝนเนาะครับ เขาจะซอย คุ้มความชื้นในดินเนาะครับ ให้โค่นต้นไม้ของเขาให้ชื้นให้มีความชื้นอยู่ นานเนาะครับ ครับประโยชน์อย่างที่สองเนาะครับ สำหรับการ ตัดหญ้าแล้วเอามา ปกที่โค่นต้นไม้เฮาเนาะครับครับ ปกไว้ ทุกต้นเนาะครับเท่าที่มีเนาะครับ ประโยชน์อย่างที่สามนะครับเขาจะเป็นปุ๋ย อินทรีย์เนาะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยเนาะครับเป็นปุ๋ยพืชสดเนาะครับ สำหรับต้นไม้เฮาเนาะครับ โดยที่เฮาบ่ได้ซื้อได้หานะครับปุ๋ยมีอยู่ในสวนอยู่แล้วเนาะครับ แล้วแต่ไผสิบริหารจัดการได้เนาะครับนี่ต้นมะม่วง อายุสามปีเนาะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะครับก็ได้ผลผลิตแล้วเนาะครับปีที่แล้ว สองปีนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับ อาจจะ ตัดแค่สวนแรกเนาะครับสวนข้างบนนั่นจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอายุห้าปีเนาะครับที่ ยังบ่ได้ตัดเนาะครับ ให้ฝนออกก่อนนะครับเพราะว่าชื้นแฉะตัดยากลำบากนะครับ ครับสภาพสวน ขอบคุณนะครับสำหรับทุกทุกการรับชมนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ท่านใดที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปของช่องเล็กๆของเฮาต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ชุมพลคนรากหญ้าก็ ขอสวัสดีกันในเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ